สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชื่อกวางนะคะ เป็นนักศึกษามาก่อนนะคะ ในระหว่างนั้นเราก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะทำงานประจำไปด้วยนะคะ สิ่งที่กวางประสบปัญหามากที่สุดเลยนั่นก็คือเรื่องผิวหน้า ความพยายามรักษาผิวหน้าของกวางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคลินิกที่ไหนก็แล้วแต่ หรือว่าครีมที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่ไม่มีที่ไหนสามารถทำให้ผิวของกวางกลับมาดีได้ จนกวางได้มาเจอกับ ageLOC นะคะ ageLOC นะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทำให้ผิวหน้าของกวางกลับมาดีได้เหมือนเดิมนะคะ
กำลังล้างหน้าด้วยเครื่องลูมิสปานั่นเองนะคะ เครื่องตัวนี้ที่กวางใช้อยู่นะคะ เรียกว่าเครื่อง Galvanic Spa ค่ะ ความจริงแล้ว
นอกจากจะทำให้ผิวหน้าของกวางกลับมาดีแล้ว ยังสามารถช่วยในเรื่องของสุขภาพตลอดระยะเวลาหลายปีที่สะสมมาให้กลับมาดีขึ้นด้วย และก็ยังทำให้รูปร่างของกวางเนี่ยดีขึ้นได้ด้วยนะและสิ่งที่ว้าวไปมากกว่านั้นเลยนะคะ กวางก็มีโอกาสได้เข้ามาจอยโอกาสทางธุรกิจสามารถที่จะสร้างเงินให้กับกวางได้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาจอยด้วยกันนะคะ นี่คือโอกาสของคุณนะคะ ที่จะเข้ามาจอยด้วยกัน และมีตลาด global แบบกวางนะคะ ยังไงก็พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ